สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร เก้าสิบ วัน พระปิดตายอดเศรษฐี สปป.ลาว ภัทรภูภู รหัส เจ็ดสองแปด ครั้งที่ ห้าสิบสี่ ประจำวันที่ สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสี่ ตรงกับวันที่ สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภู รหัส เจ็ดสองแปด ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระ คำว่าปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุ สักขะสุนันตุสักขะโมกทังสักเคกาเมจรุเปสิริสิกขาลตเถจันทริเกวิมาเนติเปละเถจคาเมตลุวนาคาเนเคหวัตุมหิเคเตทุมาจยันตุเทวาชาลาทลาวิสเมยขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวราชนังสาธุโอเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโรยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโรยัมพทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมวันตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนานาโถอาติกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปูเรศวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเรศวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปูเรศวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเอวะอรหันเตหิทัสสะหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิวิตาโหติภควันตังทัสสะนายภิกขุสังคัญจะอากโถจตุนังสุทาวาสกานิกานังเทวานังเอตทโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเอวะ อรหันเตหิทัสสะหิจักโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิวิตาโหติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจายันนุมามยปิเยนะภควาเตนุสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยมติอาคโทตาเทวตาเสยยถาปีนามะพระวาปุริโสสัมมันจิตังวาภาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาภาหัง สมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุรังสุอคโทตาเทวตาภควันตัง อภิ วาเทตวาเอกามันตังอัทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะปราทิตาสังคติอคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตลาภิโกสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสาลาทิวาเนตานิเกตวาอินทิยานิละขันติปันทิตาติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทรขีลัง โหรัญจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคติอาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอาคโทภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยะถาปีไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปีไมหังเอตาละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังนามาสิกาโรธา ภาติสามิติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาทุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัปปะ พารังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาลาลินาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนามาลาวิลาภิยโยปัญจสเตวเน วเนกาปีละวัฏเวตโตมันติยิสทาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว ภิกขโว เตจะอาตปามะกลงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปารุปาตุระหุยนังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัททักสุงสหสังอาทาสตลิงสตังเอเกสสานังอมานุสานามัททัสุงอเปเกนันทามัททักขุง ทิสาสภาพุทธาหุตัญจสพังอภิยายาวิวักิตวานาจักขุมาตโตมันติสทาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวะยักขาทุมมากาปีละวัฏวายที่มันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายักขานานัตตวนิโนทิมันโตจุติมันโตวนาวัตโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายักขานานัตตวนิโนทิมันโตจุติมันโตวนาวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเจโสทัสสหัสสายักขานานัตตวนิโนทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาไคโกโสปะขาสมิติงวนังปุริมัจจะทิสังราชาทัตตาระโถภาสาสติคันทัพพานังหาธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพระอิทิมโตชุติมโตนัมโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินาจาทิสังราชาวิรุฬโหตัปปะสาสติกุมทันทานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพระ อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชากูเว วิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะโพอินทนามามหาพรา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุนตรัญจาทิสังราชากูเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะโพอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังฆาตาลัโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโกกูเวโรตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทันลามานาทังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาหาคูวันจานิกาสทามายาปุเกทุเวเกทุวิภูจาวิภูโตสหจันทเสโนกามาเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพมโนราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิกโขเจวะทิมาพลุสิยวัจสาเอเตจันเจจะราชาโนคันทัพพะสหราชุพิโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาราสหจกากรรมพลสตาลาอาคูปายาคาสหยาทิพิยามุนามาชาตารัตถาจาอาคูนาคายสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสภะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธิจักขู เวหายาสาเตวนามัชฌปตตาจิตตา สุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปันนาสรณามะกังสุพุทธังชิตาวิชิลาหาเทนะสมุทังอสุลาสิตาภาตาโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อาสุราธานาเวคสาเวปจิติสุติติจะปหาราโทนมุจจีสหสาตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพุทธามุปาขมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวีปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมิติงวนัง โมโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวีสาเลจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทัตมาคูปุรกิตตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยัตมาคูปุรกิตตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวรากาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชละ มาขิสิขาลิวาอลิตกาจาโรชาจาอุมาภุพานิพาสิโนวนุนาสหธรรมาจาอตุตาจาอเนชกาสุเลยยรุจิอาคูอาคูวาสาวเสวันเนสิโนทเสเตทัตถากายาสเพนานัตตมหิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามานุสามานุสุตมาทิธาปทุติกาอาคูอาคูมโนปทุติกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากามลุมหาอรุณา อรุณาอาคูเวนักสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหาลักขจามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิพะโยทิสาภิวัสติทเสเตสัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตสติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิตัง สมิติงวนัง เขมิกาสุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาคูปาลานิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเย เยจันเจสติสาสหปวุฒชาติมะกิลังโอคาตินานามาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุภามาปรามโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสาสภามาโลกานังมาภามาทิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิตมากายโยยสัสสิโสทเสธาอิสลาอาคูปัญจกวัสสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสเพพิงเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลาเสนาภิกามิปันสากันหสามันทิยังเอถะคณะทัพพันธทาลาเคธาพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหันจะสลังกัตตวานาเพระวังยัตถาปาวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวัติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสพังอภิยายาวิวัคคิจตวานาจักขุมาตโตมันติสถาสาวเกสัสเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอัตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนานังวีตาลาเกปักกามุงเนสังโลมันปีหาชยุงสเพวิชิตะสังฆมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปาลากรนะเมนะโมเมพุทธเตชะสาราตานาตายะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวะนารายาปาราเมสุราสิทธิพมาจะ จะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตังคังคาจะสภามะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชาพลานรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสทีนาเกธานาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสังคีสุทธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะ มุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคาโกราคันทกชัยยะชัยยะคัคัจฉคนนาตุรงสุการาผู้ชงสีหพยคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะ ธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราธัญญาภวะเค ชัยยะชัยยะวรุณายะเขชัยยะชัยยะลักเสสุราพุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทขานาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะเมสุโลหโลหลินเทวา ชัยยะชัยยะพัมมาลักสุลักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจักุเวโลวรุณโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตารัตตโกอัฏฐาลาสามหาเทวาสิทธิปัสสาอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคลัง ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา ธัมมะคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณาเมสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนาคนาเมทิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะคนาเมทิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมะคนาเมทิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหชิยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปตาวิโภคะเลพิเตเกสภุตานังอัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปาภตังสุทิตังสุขโนสุมุทุตโตจะสุยิทังพามาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังพนิติเตปทักขินาปทักขินาและกันตวาลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐาราถาสุกิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทาสหะสัพเพหิยาทิพิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาทีคายุ กาสตาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนลถายุตตกาเลปวัสปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลากาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาราหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนากอนาคปินทกัสสะอาราเมตละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวาลติวิภาชติ อุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยาสัพเพ ธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธามโวจะภควาอัตตมานาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะเมยยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีปหีนันตังอัปปะตัญจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีต ก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัตถาตัตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทยานุพลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อันเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นาหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารมาตปิงอโหรตมาตันที่ต่างๆพระเทกรัตโตติสันโตอจิกขติ อาจิกขเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความหยุดเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอุทวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณอุทโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิราถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตตะสังขาราสังขารร่างกายทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวายะ ทาวทาวายะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวะหังมลิสสามิเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกสุลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสัตตาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุกิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามิติชังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทสวดทานคาถาทายาเทวตาสันติวิหารวาสนีทุเปคะเลโพธิเกเลตหิงติหิงตาธัมเมนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรเตชาวิหารมันทะเลเถราจามัชฌานวกาจะภิกโขสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราพุทเทพุทธา พุทธาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสสาชาตาอัทโวปปาติยานิยานิกังธัมมะวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกโรตุสังขยังธาตุจีลังสัตตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสะโคโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะอัมเหระคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมาจาริโนวุธิงสัมมาปุเนยามะธัมเมริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังภเวชันโตกาเลเทโวภุสตุวุธิภาวายาสตานังสมิทังเมตุเมธนิงมาตาปิตาจะอาละชังนิจังละขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาชนิทุกขาพยปตาชนิพยา โลกปตาชนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิทธิยาทานังคทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพนาภาวนาพิรตาโหนตุอัจฉันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง ละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปเตปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะ เตเชนะละขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพัทมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญครับและในวันนี้กับผมนายสมพงษ์ภัทรรัตนานนท์ภัทรภูภูรหัสเจ็ดสองแปดขอจบกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรเพียงเท่านี้ครับ